อร่อยมาก รสชาติที่คุ้นเคยคือฟิน อืมชิ้นใหญ่มาก ปั้นข้าวเหนียวค่ะจ้วงเยอะๆอืม อ้าว สวัสดีค่ะ
อาหารว่างคุณโบมาส่งแล้วค่ะ
ขอบคุณค่ะ
รับอาหารด้วยนะคะ อันนี้รายการอาหารทบทวนถูกต้องนะคะ
ค่ะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ
คราวหน้าบริการใช้ใหม่นะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ กินจุ๊บจิ๊บนะคะ วันนี้เราจะมากินออเดิร์ฟอาหารเหนือเจ้า เมนูก็จะมีน้ำพริกหนุ่มนะคะแคบหมู หมูทอด ไส้อั่ว หมูสามชั้นทอดนะคะ แกงฮังเล อ่องปู แล้วก็ผักสดผักลวกทั้งหลายนะคะ แล้วก็วันนี้เราจะมากินกับข้าวเหนียวค่ะ เยอะมากทุกคน เห็นแล้วก็หิวแล้วอะไม่ใช่อะไร คือก่อนหน้าที่เราจะถ่ายเทปเนี่ยคือเรายังไม่ได้กินอะไรมานะคะ เราจะไปตักเอา น้ำพริกหนุ่มนะทุกคน อืม อืม อร่อยมาก รสชาติที่คุ้นเคย คือไม่ใช่อะไรเราอะ เป็นคนเหนือ เจออาหารแบบเนี้ย คือฟิน คือจะบอกว่า อาหารทั้งหมดนี้นะวันนี้เราสั่งมาจากร้านดำรงสาขาลาดพร้าววังหินห้าสิบนะคะ อ่าถ้าใครอยากกินเดี๋ยวเราขึ้นลายแทงไว้ให้ ตามไปซื้อกันได้เนาะ หมูทอด หรือว่าถ้าใครไปเที่ยวที่เชียงใหม่นะคะไปซื้อที่สาขา original ก็ได้ ร้านดำรงอยู่ที่กาดหลวง หรือว่าตลาดวโรรสนะคะเข้าไปไม่ต้องกลัวหลง เดินเข้าไปอ่ะ ร้านไหนคนรุมอ่ะร้านนั้นอ่ะใช่เลยอืม เผ็ดมันไม่เผ็ดมากเลยอ่ะ น้ำพริกหนุ่มอ่ะปกติมันจะไม่เผ็ดนะ แล้วก็ทำง่ายมากน้ำพริกหนุ่มอ่ะทำเองก็ได้มีน้ำพริกมีแค่พริกหนุ่ม หอมแดงกระเทียมเอามาจี่แล้วก็ตามปรุงด้วย เกลือกับน้ำปลาแค่นั้นเองง่ายมาก อันนี้นะ อ่า ใครที่เคยไปร้านดำรงที่เชียงใหม่ คือ เวลาเข้าไปใช่ปะเขาจะแบ่งโซนใช่ไหมมันจะมีโซนแบบซื้อของฝาก แล้วก็พวกโซนอาหารที่ขายน้ำพริกหนุ่มไส้อั่วแคบหมูอะไรอย่างเงี้ย แล้วคือ ไอ้ร้านดำรงอ่ะคนรุมเยอะมากพวกนักท่องเที่ยวเขาไปซื้อแบบซื้อเป็นของฝากซื้อกลับบ้านเงี้ย แล้วแม่ค้าร้านอื่นอ่ะเขาก็ยืนเรียกลูกค้ากันอย่างนี้ใช่ปะคือน่าสงสารนะคือแบบว่าคนรุมอยู่ร้านเดียวอ่ะทุกคน อืม อ๋อน้ำพริกหนุ่มเผ็ดมากทุกคนแต่อร่อยเดี๋ยวเรามา กินแกงฮังเลกันบ้าง นี่ อืมชิ้นใหญ่มาก อืม อร่อย แกงฮังเลเนี่ยเขาทำมาจากหมูสามชั้น แต่ว่า ถ้าบ้านเราทำอ่ะเราจะใช้ขาหมูเพราะว่าขาหมูอ่ะมันมันจะน้อยกว่าสามชั้น แล้วรสชาติจะเข้มข้นกว่านี้คืออันเนี้ย น้ำมันจะเยอะไปหน่อย มันมันมันไม่เหนียวข้น แล้วเนี่ยบอกเลยนะว่าเป็นครั้งแรกที่เคยกินแกงฮังเลร้านดำรงเพราะปกติแล้วที่บ้านจะทำกินเอง แต่นี่เมานะว่าคนเชียงใหม่คนเจ้าถิ่นอ่ะเขาเขาเขาไม่ค่อยกินร้านน้ำพริกหนุ่มร้านดำรงอ่ะคือแบบว่าเขาก็จะมีร้านประจำหรือแบบ ตลาดแถวบ้านอะไรเงี้ยไปซื้อกินส่วนใหญ่คือร้านดำรงเนี่ย เขาเป็นเจ้าดังใช่ไหมแล้วคือแบบว่า เขาอ่ะ นักท่องเที่ยว จะมาซื้อมากกว่าแล้วก็คือรสชาติอ่ะ เออ จะจะเรียกว่าถูกปากคนกรุงมากกว่า เพราะว่าอย่างเราอ่ะเคยซื้อเจ้าอื่น มาฝากที่ออฟฟิศ เขาบอกว่าไม่อร่อยร้านดำรงอร่อยกว่าอย่างเงี้ยแต่อันนี้มันก็แล้วแต่แล้วแต่ถูกปากรสชาติใครนะอืม อะไรคะ ทีมงานเราอยากกิน เห็นหรือเปล่า น่ากินดิ มีทีมงานเราคนหนึ่งเป็นคนใต้เดี๋ยวให้เรามาชิมอาหารเหนือ มามา
อ่ะ
นี่ กินอะไรกินอะไรเรื่องเอาน้ำพริกหนุ่มไส้อั่ว
อันนี้
หมูทอดแกงฮังเล
ก็ต้องไส้อั่วเพราะว่าคนใต้อันนี้ก็มีกิน
อ่าหยิบเลยจ้ะ
กินยังไง
หยิบแล้วก็ ฉีกกินเลยคือด้วยความที่ช่วงนี้โควิดนะคะเราล้างมือแล้วแล้วก็เราจะไม่ส่งอาหารให้ใครหยิบเองค่ะ
เอาแล้ว กินยังไงต้องจิ้มอะไร
<laughs> นี่เรื่องข้าวเหนียวด้วยนะน้ำพริกหนุ่ม
นี่เหรอ
กิน
นั่งเลยเหรอ
เธอกินทั้งอันเลยไม่ใช่ฉีกกินอย่างนี้มันจะได้แบบว่าความอร่อยครบเครื่อง
อ่ะอ่ะ คนใต้นะคะ มาจิ้ม
ข้าวเหนียว <laughs>
ต้องกินข้าวเหนียวด้วย
อืมเป็นไงรสชาติ นี่เพิ่งเคยกินหรือเปล่าหรือว่า เคยกินมาแล้ว
เคยกินแล้วแต่ว่าว่า มันรสชาติคล้ายๆ อะไรนะแกงอะไรนะ คั่วกลิ้งอ่ะ
อ๋อ
กลิ่นอ่ะใช่ไหม
มันเป็นเครื่องเทศเขาใส่เครื่องเทศแบบว่าตะไคร้อะไรแบบนี้ขมิ้น
เออ
พริกมะกรูดอืม
ใช่ไหม เหมือนคั่วกลิ้ง
อืม
ใช่ป่ะเอออร่อย
รสชาติเผ็ดถูกใจคนใต้เปล่าคนใต้ชอบทานเผ็ด
เนอะ เราได้นะเพราะว่ามันเผ็ดไง
อืม
นี่อันนี้ไส้อั่วอร่อย
อืม
นี่แบบ อ่ะ กินนิดนึงจะไปละ
<laughs>
เผื่อทีมงานนี่ต้องกินอย่างนี้ใช่ไหม
อ่า เนี่ยเวลาไปเที่ยวทางภาคเหนือนะต้องกินเลยน้ำพริกหนุ่มไส้อั่ว แคบหมูแกงฮังเล อ่า อะไรนะขนมจีนน้ำเงี้ยวข้าวซอยอย่างนี้นะคะพลาดไม่ได
เราจะเอาแบบ
้อืม
น้ำเปล่า
เผ็ดมากเลยน้ำพริกหนุ่มสุดยอด เดี๋ยวเรามาแก้เผ็ดด้วยมันปูกัน อืม หอมมาก วิธีกินมันปูนะคะทุกคนปั้นข้าวเหนียวค่ะแล้วก็จ้วงเลยค่ะจ้วงเยอะๆใส่เยอะๆไม่ใช่แบบจิ้มๆอย่างเงี้ยมันจะไม่ได้รสชาติ จ้วงเยอะๆอืม อ้าว อืม อร่อย อืม มันปูอ่ะเขาทำมาจากปูนาแล้วก็ เอามาผสมเครื่องเทศอะไรอย่างนี้ หอมมันมากแต่ถ้าใครเคยกินมันปูเกาหลีอ่ะ มันปูเกาหลีจะจะมันกว่านี้ แล้วคือเขาจะใส่ น้ำมันงา นะคะ แต่นี้ก็อร่อย เอาละทุกคนเดี๋ยวเราจะกินกันต่อ สำหรับใครนะคะที่อยากจะทานเดี๋ยวเราขึ้นลายแทงไว้ให้เนาะไปตามเอ่อไปตามไปซื้อกันได้ที่ Facebook ตรงนี้นะคะ Facebook <laughs> ร้านดำรง สาขาลาดพร้าววังหินห้าสิบ คือเขายกอาหารจากร้านดำรงที่เชียงใหม่ มาไว้ที่กรุงเทพไม่ต้องไปไกลถึงเชียงใหม่แล้วเราสามารถสั่งได้เลยนะคะ อืม อร่อยเหมือนของแท้จริงๆ